สวัสดีครับ อยู่กับช่อง MilePS นะครับ วันนี้นะครับจะมาแต่งรูปนะครับในโปรแกรม Adobe Lightroom มือถือนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็ได้รูปมานะครับจากไฟล์กล้องใหญ่เนาะก็ชัดนิดนึงนะครับ ในกิจกรรมผู้บำเพ็ญเนาะอ่าก็ไป แอบถ่ายนักเรียนไม่แอบนะ <laughs> อ่าก็ถ่ายมา สองสาม รูปนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะแต่งรูป นี้แล้วกันนะครับรูปนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ มาดูตัวนี้นะครับก่อนแต่งนะครับ อ่าอันนี้หลังแต่งนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ โอเค ก่อนอื่นนะครับ ผมขอเคลียร์ก่อนนะครับ ขอรีเซ็ตทั้งหมดเลยสำหรับโปรแกรม Lightroom มือถือนะครับ เราก็สามารถไปดาวน์โหลดฟรีได้เลยนะครับ ใช้เวอร์ชันฟรีก็ได้นะครับ โอเคครับ เริ่มเลยนะครับ เราก็ Import รูปเข้ามาในโปรแกรมก่อนเนาะทีนี้เราก็ไปที่แสงก่อนนะครับอ่าทีนี้เราก็ไปที่ curve ด้านบนนะครับ ไปที่ curve ด้านบน อ่าทีนี้เราก็ใส่จุดตรงนี้ข้างล่างนะครับหนึ่งจุด ตรงกลางหนึ่งจุด แล้วก็ด้านบนอีกหนึ่งจุดนะครับ แบบนี้ครับเป็นการ mark จุดเนาะ ทีนี้เราก็ดันตรงกลางขึ้นนะครับ ดันตรงกลางขึ้นนิดนึงให้มันสว่างขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ มันก็สว่างขึ้นละ ทีนี้เราก็ดันตัวนี้ลงนิดนึง ประมาณนี้ครับ ให้มันโค้งนิดเดียวไม่เยอะนะครับ อ่าขอปรับให้ตรงนิดนึง อ่า เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นได้เลยนะครับ เอาเราใช้แค่สีเดียวเนาะ ทีนี้เราก็ไปที่ contrast นะครับ ปรับ contrast ไปสัก ยี่สิบ นะครับ ประมาณ สิบ ยี่สิบ เลย โอเค ยี่สิบ อ่า ไม่ต้องเป๊ะก็ได้นะครับ อ่าผมขอใช้ประมาณ ยี่สิบสอง นะครับ ทีนี้เราก็ไปที่เงานะครับ อ่า ประมาณ แปดเก้า นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค แค่นี้แหละ ทีนี้เราก็ไปที่สีขาวนะครับ ปรับสีขาวเพิ่มอีกนะครับ ให้มันสว่างขึ้น ดูรูปของเราด้วยนะครับ บางทีมันก็ขาวมากเกินไปก็ไม่โอเคนะครับ ทีนี้เราก็ปรับสีดำนิดนึง ให้มันเข้มขึ้นนะครับ ดูส่วนผมนะครับ ส่วนที่เป็นสีดำนะครับ ดูครับ อ่า ไล่ดูนะครับว่ามันโอเคหรือยังนะครับ โอเค แสงพอดีแล้ว ทีนี้เราก็ไปจัดการเรื่องสีนะครับ มาที่สีนะครับ เราจะปรับความสดของสีนิดนึง โอเค ประมาณ เจ็ด นะครับ ปรับความอิ่มของสีเพิ่มขึ้นเลย ให้มันสีแบบจี๊ดๆนิดนึงนะครับ ประมาณ สิบเจ็ด เนาะ มากไปหรือเปล่า อืม ก็โอเคนะ โอเค ประมาณนี้แหละ เรากดแช่ไว้หนึ่งครั้งครับ อ่า มันก็จะเป็นรูปก่อนแต่ง อันนี้รูปหลังแต่งนะครับ อ่า ทีนี้เรามาเกรดสีกันดีกว่า ได้สีเรียบร้อย อุณหภูมิอย่าพึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเกรดสีแล้วก็มา ทำผิวให้ขาวขึ้นเนาะ <laughs> ผู้หญิงน่าจะชอบ อ่าทีนี้เราก็ไปที่ mix แล้วกัน สีผิวนะครับ ก็จะเป็นสีตัวที่สองนะครับ ประมาณออกส้มๆแดงๆนิดนึงนะครับ เราก็ปรับความสว่างก่อนเลยให้มันสว่างนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ดึงความอิ่มของสีลงนะครับ ประมาณลบสี่เนาะ โอเคลบสีผิวครับ อ่าก่อนแต่งหลังแต่งครับ อ่ามันก็จะสดขึ้นแล้วก็ขาวขึ้นเนาะใครอยากได้ขาวมากนะครับ ก็ดึงเข้าไป เห็นไหมครับ <laughs> โอเค เอาพอดีนะครับ โอเค ประมาณสิบเจ็ด สิบแปดเนาะ เรียบร้อยก็เสร็จสิ้น อ่าทีนี้ก็ไปที่การเกรดนะครับ จะเป็นการเกรดสีนะครับ ว่าเราจะเอาอุณหภูมิเท่าไหร่ประมาณไหนอยู่ในโทนไหนนะครับ ก็เลือกเลยนะครับ ผมขอเลือกตัวไหนดีตัวไหนดีมีอยู่สี่ตัวนะครับสี่ตัวนะครับ อ่าเราก็ลองเล่นดูนะครับ เดี๋ยวผมเลือกตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแรก ตัวแรกที่จะปรับนะครับ ก็ปรับไปทางสีฟ้าฟ้าน้ำเงินหน่อยนะครับ เราก็ดันจะออกจากวงกลมนะครับ ตรงกึ่งกลางเนาะก็ดันออกมาให้มันเป็นโทนสีนะครับ อยากได้โทนไหนนะครับ ดูครับผมดึงมาครับ โทนเปลี่ยนเลยนะครับ อ่า แบบนี้ครับ ดูครับ มันจะออกแบบ เขียวๆฟ้าๆหน่อยนะครับ อ่า จะเอาแบบไหนก็ได้ โทนสีส้ม สีชมพู สีอะไรก็ว่าไปนะครับ ไล่เลย นะครับ อ่า ขอใช้สีนี้แล้วกัน เพราะว่าแต่งเมื่อกี้แต่งสีนี้มานะครับ <laughs> อ่า โอเค ได้ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เราก็มาตัวที่สามเลยนะครับ ก็เลือกไปทางสีสว่างๆหน่อยนะครับ สีออกเหลืองๆนะครับ อ่า ประมาณเหลืองๆนิดนึง โอเค ส้มๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ไปตัวที่สี่เลยนะครับ ตัวที่สี่นะครับ ก็ออกชมพูชมพูหน่อยก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ ชมพูมากไม่ได้นะ มันก็จะ รูปภาพของเราก็จะ เป็นโทนมากเกินไปเนาะ โอเค ดึงออกมากเกินไป ดึงเข้านิดนึง อ่า โอเค ประมาณนี้ครับ ให้มันอยู่ในวงกลมก็ได้นะครับ กดเสร็จสิ้น ปึ๊บ โอเค กด before after นะครับ ดูครับ ก่อนแต่งหลังแต่งนะครับ อ่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ